ทำงานต่อยแล้วครับมื้อนี้นะครับไทบ้านเพิ่นก็มาซอยกันนะครับผม ฝายมันขาดอยู่ข้างใต้พุ่นนะครับโอ้อยู่ไกลนะครับอยู่ขามไปพุ่นนะครับเพิ่นก็มากั้นเอานี่เฉพาะซะก่อนนะครับเพื่อได้ร่องน้ำนะครับผม เพิ่นมาซอยกันนะครับ ทดสอบใหม่นะครับมื้อนี้ มื้อวานนี้ ตอนแดดอ่อนนะครับ เอาท่านได้เสียบปลั๊กนะครับ เสียบเชื่อมต่อก่อนนะครับ ครับผมลองใหม่นะครับ เมื่อวานนี้มันไม่ แดดนะครับแดดหลบมุม วันนี้เอาตอนเวลาแดดตรงกับแผงลองดูนะครับ จะได้น้ำเท่าไหร่นะครับ
พาดพาด พาดพาด
ไปนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง แดดยุบนะครับตอนนี้แดดอ่อนนะครับ แดดกำลังมาอีกนะครับ อันนี้ก็มาอีกนะครับผม ดัน200เมตรก็น่าจะได้นะครับถ้าช่วงนี้นะครับจะดัน200เมตรนะครับ แต่ตอนนี้แดดอ่อนนะครับมาแดดมาแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นขนาดนี้ก็กั้นไว้นี่ก็ ไม่น่าจะเกิน1 เดือนนะครับหมดนะครับน้ำครับ นี่รอทดสอบกันสักระยะนะครับ แดดมานะครับตอนนี้ แดดมาแล้วนะครับ
แดดจ้า แดดแห้งกล้าแห้งแห้งเล่นเนาะ
แดดจ้าๆก็แห้งครับแห้งไปตามแดด ตอนนี้ได้กำลังไฟอยู่ที่268นะครับผมกำลัง18โวลต์นะครับ ได้ 2,700 รอบนะครับ ไม่เต็มสเปคนะครับผมเพราะว่าแผงมันน้อยนะครับ โอเคนะครับ7 แอมป์นะครับปกติปั๊มต้องการ14 แอมป์15 แอมป์นะครับผมอันนี้ก็ขาดอยู่เยอะนะครับ ได้ 2,000 วัตต์ประมาณนะครับ 1,900 นะครับ
ว้ายถ้าได้ขนาดนี้กับประเทศเลย
ครับผม เดี๋ยวทดสอบเดินระยะไกลนะครับ ไปว่าอีกทีนะครับผม